สบายดีพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคน มา มาพี่น้อง ออมไก่ใส่ฟักพี่น้อง ยามแลงพี่น้องเอ้ย เอาโต้นอนป้อนข้าวแล้วก็มากินข้าวพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินอุ่นกันนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี มากินข้าวนำกันพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นอุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ป้อนให้ลูกเอาเด้อ พี่
แซ่บ
แซ่บบ่ ออมไก่
มันมีช้อนกลางครับ
มันข้าวเจ้า
ขอบใจสาวเขาสั่นเด้อ เอาไก่มาให้สองโต เจ๊ก็มีอยู่พี่น้อง อยู่เซโนครับ ก็จะเถื่อเพิ่นก็ค่าเวียกเพิ่นพี่น้อง จะหาเงิน
เออ สู้
เด็กแม่บอกเจ้าเด้อ
น้องออโต้กินข้าวพ่อกับแม่เด้อ
น้องออโต้เด้อ มันก็แซ่บลูก กินเบิ่งแน่ลูกเนาะ
กินในผัก ยำเบิ่ง
หมักผักกินเบิ่งแน่ แซ่บ
ข้าวพี่น้อง
จะลุกลงมาบอก
เนี่ย บ่เข้าใจ
จะลุกนอนเธอบอก
หมอนกัดเขาก็เขานอนเมื่ออยู่แต่คืน เช้าอีกรับแฮง มื้อก็แต่งคือบ่อนนอนเถอะค่ะ คนนั้นเอานอนหลุมดันยุงคนตามลายกัน
ต้องหาลูก ของมาแล้วจกให้แน่ อย่าบอกอ่ะ อยากได้หันได้นี่อย่าบอก
กินเริ่มผักเลยกินร้าน
เออ มันแซ่บ
เขามีไวน์ตัดเองคักเนาะ
หวาน
แกงไก่ใส่ไวน์
ก่อนนะ
นะครับ ทั่วแบ่งนะ
เป็นหยัง
จักใหญ่ปานใดละเป็ดยังบ่ได้ไปส่องมาเลย
อะไรอะ
ตั้งแต่เจ้ามา เบื่อนะเป็นเพิ่นลูกไปกินนะ
เอามา คันลุงตู่ลงมาก็เอานั่นแหละ บ่เฮ็ดแนว ง่ายอยู่ ไปโลดหามันหาโต
มีบ่ ผมถาม มีมาเอาโลดก็ว่า
มือพอได้เด้เนี่ย
ต้นน้ำตัวน้ำมาซอยเขาเฮ็ดเฮือนเขาจะแล้วเนาะ
คนละคนสุดท้าย หกโมง
บ่ได้หยัง บ่ได้เลย ต้นน้ำ
แซ่บแซ่บแซ่บ อยากไปจอดโลกๆก่อนนะ
น้องเต้เรากินข้าว กินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็แล้วพี่น้อง แซ่บบ่ลูก
นอน นอนเมื่อย
นอน
กินข้าวอิ่มแล้วนอน หว่างกันหัวค่ำนี่ สงสัยอยากนอนเด้ อาละวาดว่าซั่น ตุบตับตุบตับเลย
ลูกน้อยมันอยากนอนมันก็ลังซอ
โอ้ย มีแฮงเด้ บ่อนอื่นเขาได้อึ่งอึกกระทึก โทรหาบ่าวไก่บ่กินพี่น้อง ออกมาได้บ่ สปาบ่ ยังบ่ เขาได้ขายอึ่งอึกกระทึกบ่ มึงอยู่หยังวะ เว้าหยอกกันว่ามึงกูไอ้หมู่ นอนเฝ้าอึ่งซื่อวะ กูย้านวะ บ่แม่นถิ่นกูวะ เอาไว้เต้ๆ นี่ โอ้ย
เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง
เขาขับ
ขับไปเฮ็ดยับออกเลยลูก ไก่นี่ มาเส้นบ่ กลับไปหม่องเก่าบ่ แซ่บแฮงเนาะลูกเนาะ แซ่บอีหลีฝีมือแม่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จจะเชื่อ
เขาหลายๆ มันจะอิ่ม ไป ลาพี่ลาน้องก่อนนะ
ลาละพี่น้อง ลาไปเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย